ข่าวด่วนครับทุกคน หมอดูหมอใจไรอันอุ๋งอิงจะขึ้นไปถึงแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงได้หรือเปล่านะครับ หลังจาก เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยใจจดใจจ่อครับทุกคน เมื่อเช้านี้ขึ้นไปถึง หก ในมาแรงในหมวดหมู่เพลง YouTube ประเทศไทยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าหมอดูหมอใจครับทุกคนหลังจากปล่อยมาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนของทั้งสองฝั่งครับ ที่รอดันรอเชียร์ให้เพลงนี้ขึ้นไปแตะแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง YouTube ประเทศไทยนะครับ ปรากฏว่าได้ไปถึงสูงสุด สี่ ในมาแรงหมวดหมู่ทั่วไป แล้วก็ หก ในมาแรง YouTube ประเทศไทยในหมวดหมู่เพลงนั่นเองนะครับ และตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับที่ เจ็ด ในมาแรงแล้วสำหรับหมอดูหมอใจอุ๋งอิ๋งไรอันนะครับ หลังจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับทุกคนได้มีการดึงนะครับศิลปินหมอลำสุดฮอตอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมาร่วม collab ผลงานเพลงกันกับน้องไรอันกาดบัณฑิตครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งนะครับ เมื่อทั้งคู่ได้มารวมตัวกันครับทุกคนแล้วก็ได้มาสร้างสรรค์ผลงานกันครับทุกคนก็ถือได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยต่างเฝ้ารอและชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่นั่นเองครับ แต่ทีนี้เรามาลองมองดูว่าตอนนี้ในหมวดหมู่เพลงแล้วก็ในหมวดหมู่ทั่วไปครับทุกคน โอ้โห ช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าเจองานหนักมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเกาหลีครับทุกคนหรือว่ายูทูบเบอร์ดังๆในประเทศไทยครับที่ปล่อยนะทุกคนผลงานเนี่ยออกมาในช่วงนี้นะครับเลยทำให้ผลงานเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและน้องไรอันกาดบัณฑิตครับทุกคนขึ้นไปถึงหกในมาแรงหมวดหมู่เพลงเท่านั้น ซึ่งแฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าสุดยอดมากๆแล้ว เพราะว่าช่วงนี้โอ้โหมีหลายกระแสมากๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นโหนกระแสนะทุกคนแล้วก็ความแรงของเพลงเกาหลีเนาะซึ่งปล่อยมาหลายๆเพลงมากๆและช่วงนี้ครับทุกคนเพลงอินดี้เพลงสตริงเนี่ยมา ค่อนข้างแรงเหมือนกันครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าปล่อยมาทีเนี่ยโอ้โหยอดวิวเนี่ยทะลุ หนึ่งถึงสอง ล้านวิวเลยครับทุกคนเพียงในหนึ่งวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนเพลงนี้หลายคนก็มาวิเคราะห์กันนะว่าอาจจะเป็นแนวเพลงที่เป็นกลุ่มเฉพาะหรือเปล่าก็เลยทำให้นะครับเพลงนี้เนี่ยยอดวิวเนี่ยไม่แตะถึงล้านในหนึ่งวันแล้วก็ยอดวิวครับทุกคนไม่ไหลนะครับทุกคนแล้วก็ไปถึงหนึ่งในมาแรงหรือเปล่าอันนี้ทุกคนก็มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการตั้งข้อสงสัยนะครับก็หลายๆแวดล้อมนะครับทุกคนหลายๆเหตุผลอิมมองว่านะครับทำให้เพลงนี้เนี่ยไม่ไปถึงหนึ่งในมาแรงนั่นเองครับแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับบางคนคือดันกันทั้งวันทั้งคืนจริงๆครับทุกคนแล้วก็ด้วย เอ ไอ ด้วยเนาะหลายคนบอกว่าด้วย เอ ไอ ของ YouTube ด้วยใช่ไหมครับที่มีการปล่อยยอดวิวเนี่ยค่อนข้างช้าใช่ไหมครับชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นแบบนี้กันเยอะแยะมากมายแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับอิมมองว่า ด้วยแนวเพลงนะครับด้วยเขาเรียกว่าอะไรด้วยกระแสในช่วงนี้ด้วยที่แบบว่ามีหลายกระแสที่มาแรงครับทุกคนก็เลยทำให้เพลงนี้เนี่ยไปสูงสุดเพียงสี่ในมาแรงเท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทั้งกระแสความแรงของทั้งคู่เนี่ยก็ไม่หยุดหย่อนเลยนะดันนะครับทุกคนในหมวดหมู่เพลงเนี่ยไปถึงหกในมาแรงก็ถือว่าเก่งมากๆครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับให้กำลังใจน้องทั้งคู่นะครับให้กำลังใจคนที่อยู่เบื้องหลังให้กำลังใจครับทุกคนทางด้านผู้ผลิตเพลงเนาะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านยุ้งข้าวเรคคอร์ดเองครับทุกคนที่ได้มีการสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยได้มาครับได้มาแบบว่าชื่นชมกันเนาะในความน่ารักของทั้งคู่ต้องบอกว่าเคมีเข้ากันแบบสุดๆนะครับในกลุ่มของ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิงเองหรือว่าน้องไรอันเองครับทุกคนเขาก็เข้าไปชมกันเรื่อยๆนะทำให้ตอนนี้ยอดวิวครับทุกคนทะลุเนี่ย ห้าแสนสามหมื่น ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ไปฟังกันได้เรื่อยๆเลยครับทุกคนซึ่ง บางคนก็บอกว่าอ่ะแนวเพลงอาจจะยังไม่โดนใช่ไหมครับทุกคนบางคนก็บอกโอ้โหแนวเพลงโดนมากๆเลยชื่นชอบมากๆคือมันเป็นบางคือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือความชื่นชอบของคนไม่เหมือนกันเนาะในฝั่งหมอลำเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่แนวหมอลำนะครับก็เลยอาจจะแบบว่ายังไม่ได้เข้าไปฟังแบบตลอดเวลาเข้าไปฟังเต็มที่หรือว่าปลุกกระแสให้มันกลายเป็นไวรัลใช่ไหมครับทุกคนแต่ในฝั่งลูกทุ่งและทุกคนลูกทุ่งเขาก็ชื่นชอบในแนวเพลงนี้ใช่ไหมทุกคนเขาก็มาดูเข้ามาชมเข้ามาเชียร์เข้ามาแชร์กันครับทุกคนจนทำให้เพลงนี้เนี่ยทะลุครึ่งล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ก็อาจจะมองว่า เอ่อเพลงนี้เนี่ยวิมมองว่าก็สำหรับอิมเองนะครับชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมนะครับในส่วนของแนวเพลงที่ออกมาใหม่ๆแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้ได้รับฟังได้มีความสุขกันกับผลงานเพลงนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ก็มีหลายๆกระแสที่ปล่อยออกมาแล้วก็ค่อนข้างแรงนะครับถ้าไม่มีกระแสรบกวนเนี่ยอิมเชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยขึ้นไปถึงแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงได้แน่นอนแต่ว่าช่วงนี้โอ้โหนะคือปล่อยมาในช่วงที่ชนกับกระแสของเกาหลีด้วยนะครับกระแสของเพลงต่างชาติด้วยอย่างค่ายเพลง vivo ซึ่งตอนนี้โอ้โหยอดวิวเขาพุ่งเนาะมีคนฟังทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศใช่ไหมครับทุกคนก็ถือว่ากระแสเพลงของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็ไรอันเนี่ยมาแรงเช่นเดียวกันมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะทุกคนก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งคู่ดีกว่าครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของคำว่าหนึ่งในมาแรงเนี่ยมิมองว่า ก็ถ้าขึ้นไปได้หนึ่งในมาแรงก็ถือว่าเป็นกำลังใจแหละแล้วก็เป็นโปรไฟล์เนาะให้กับคนที่ทำงานได้อย่างคนเบื้องหลังนะครับทุกคนอย่างคนแต่งเพลงแล้วก็อย่างคน ร้องเพลงเองศิลปินเองครับทุกคนก็จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะทุกคนแต่ตอนนี้ ยอดวิวนะทุกคนในตอตอเนี่ยอยากให้ทุกคนไปเล่นแผ่นเสียงกันเยอะๆอยากให้ทุกคนแบบว่าอยากให้มีคนตามมาเยอะๆจากตอตอเพราะทุกทุกตอนทุกวันนี้เนาะการโฆษณาการโปรโมทเนี่ย สามารถโปรโมทได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นก็อยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับไปเขาเรียกว่าอะไรไปเล่นแผ่นเสียงกันเยอะๆนะครับทุกคนไปเล่นแผ่นเสียงกันเยอะๆในตอตอเพื่อที่คนเนี่ยจะได้ตามเข้ามาฟังในแอปแอป วาย ที กันเยอะๆเนาะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าอุ๋งอิงมาตรฐานของน้องก็คือหนึ่งวันเนี่ยค่อนข้างที่จะหนึ่งล้านวิวเลยแต่ตอนนี้มันเหมือนกับ แฟนคลับของทั้งคู่หรือว่าอะไรต่างๆอาจจะไม่อาจจะปล่อยทางช่องนี้ด้วยเนาะอาจจะปล่อยทางช่องที่ไม่ใช่เอ่อลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดด้วยแหละเนาะก็เลยแบบไม่มีการแจ้งเตือนน่ะในในเขาเรียกว่าอะไรในช่อง วาย ที อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็หลายๆแวดล้อมหลายๆเหตุผลเพราะฉะนั้นก็มีมองว่าไม่อยากให้ทุกคนไปยึดติดคำว่าหนึ่งในมาแรงนะครับไม่อยากให้ยึดติดแต่ว่า ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะให้กำลังใจในเรื่องของผลงานนะครับในเรื่องของ production ต่างๆที่เขาได้มีการถ่ายทำออกมาให้กับพวกเราเนี่ยได้รับชมกันก็ถือว่าเป็นกำไรเนาะเป็นกำไรให้กับแฟนคลับที่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งไรอันแบบเต็มๆเลยจุใจมากๆสำหรับอุ้มอิ้มเองก็คือเราได้เห็นน้องทั้งคู่น่ารักทั้งคู่แล้วก็จุใจทั้งคู่เลยนะครับในส่วนของอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไรอันเนาะก็ขอเป็นกำลังใจแหละให้กับน้องทั้งคู่ก็นะตอนนี้ก็คือถือว่ายังดันเข้าไปได้แหละทุกคนเนาะก็มีโอกาสเข้าไปหนึ่งในมาแรงแต่มี่มองว่าก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าคือมีหลายกระแสมากๆเราเข้าไปดูแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหกระแสช่วงนี้คือแบบ หลายสิ่งหลายอย่างมากๆเนาะเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจแหละให้กับน้องๆทั้งคู่นะครับทุกคนให้ไปแตะให้ไปแตะหนึ่งในมาแรงแต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนยึดติดเนาะก็อยากให้เข้าไปฟังเรื่อยๆให้ทะลุล้านอย่างนี้ดีกว่าครับช่วยกันเข้าไปฟังเข้าไปแชร์กันเยอะๆนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกับอุ้มอิ้มโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มฝากกดติดตามด้วยตอนนี้ใกล้จะครบ สองแสน ซับแล้วนะครับก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับดันๆแชร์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 ครับทุกคนให้กับช่องอุ้มข่าวกระแสให้ทะลุนะครับทุกคน สองแสน ผู้ติดตามเยอะๆนะเดี๋ยวมีข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆมาเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ